สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการหรรษานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาวาดเจ้านี่นะครับ เป็นลายครับ ผมจะวาดเจ้านี่เป็นลายเส้นใหม่นะครับ ผมจะวาดนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เหรอครับ พอดี ตัวนี้เดี๋ยวครับ ผมวาดเป็นตามสไตล์ My Little Pony นะครับ ทุกคนอาจจะถามว่าตัวนี้คืออะไรเหรอครับ ตัวนี้ก็คือแพะนะครับ เป็นแพะนะครับ ผมวาดแพะนะครับ แพะเพศหญิงนะครับ ผสมกับม้านะครับ ม้าน้อยครับ ม้าน้อยจากการ์ตูน My Little Pony ครับ ผมจะลองวาดเป็นลายเส้นใหม่ดูครับ เดี๋ยวครับผมจะวาดเป็นลายเส้นใหม่ดูนะ เดี๋ยวลองวาดเป็นลายเส้นใหม่ดูครับ วาดเป็นลายเส้นไหนดีหรือว่าจะวาดแบบนี้ดีนะ วาดเป็นแบบนี้ดู ถ้างั้นเราวาดแบบนี้ดู เนี่ย วาดเป็นลายเส้นแบบนี้ดูครับลายเส้นแบบ ใช้คำว่าอะไรครับ ผมอาจจะวาดไม่สวยก็ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เหรอ เราวาดเป็นลายเส้นใหม่ดูครับ ลายเส้นนี้ เอาละทรงผมแล้วครับ นี่ วาดทรงผมตามนี่เลยนะครับ พอนี้เป็นทรงผมปิดหน้าครับ ผมลืมแบบครับ ติดตามไปข้างหนึ่งครับ ทรงผมแบบนี้ว่า วาดเป็นลายเส้นแบบนี้นะ ขอเรียกว่ามันเป็นชื่อลายเส้นอะไรนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อลายเส้นก่อนนะครับ เป็นลายเส้น ใช้คำว่าเป็นลายเส้นสี่เหลี่ยมดีไหมครับ ผมว่าครับ เดี๋ยวแก้ไปก็นะครับ ผมก็วาดรูปไม่เก่งหรอกครับ แต่ก็ค่อนข้างชอบนะครับ นี่ครับ วาดไปแบบนี้ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เวลาพูดเนี่ยครับ บางทีผมพูดบ้าง ผมไม่พูดบ้างนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรนะครับ เพราะว่าผม บางทีเขียนสคริปต์แล้วค่อยมาพูดเนี่ยครับ บางทีมันก็เสียเวลาบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากผมพูดอะไรไม่สุภาพ ขออภัยนะครับ โทรศัพท์แหลกครับ เอาละ เอาละ วาดต่อไปครับ อันนี้ที่ผมวาดเนี่ยครับ มันไม่ใช่ลายเส้นของผมนะครับ เพราะว่าผมยังหาลายเส้นตัวเองไม่เจอครับว่าผมชอบลายเส้นแบบไหนกันแน่ครับ เดี๋ยวเขาก็ อันนี้จมูก นี่ นี่ นี่ครับ วาดไปครับ นี่วาดลายเส้นไปครับ วาดไปเรื่อยๆวาดไปเรื่อยๆครับ ลายเส้นแบบไปครับ นี่ วาดไปแบบนี้ครับ นี่คือวาดเขานะครับ นี่วาดเขาไปด้วยครับ คือ นี่วาดเขาไปด้วยครับ นี่ เขาอาจจะแปลกๆเลยครับ แก้ไปครับ แก้ไปก่อนครับ นี่ ว่าเขาแพ้ไปครับ ดูแบบก่อนครับ นี่ครับ ขนตาแพ้ใช่ไหมครับ นี่ว่าขนตาไปด้วยครับ อันนี้คือขนตานะครับ เป็น แบบใบครับ นี่ครับ นี่ครับวาดแบบนี้นะครับ เอาละ ลงสีครับ ขออภัย นะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ เอาละลงสีไปเรื่อยๆครับนี่ ลงสีไปครับ อ๋อ ลงสีไปครับ มาลงไปเรื่อยลงสีไปเรื่อย ดีครับ พอแล้ว สีหูไปด้วย อ๋อลงสีไปด้วยเหรอ นี่ สีไปด้วย มาครับ นี่ ใส่ไปด้วยเหรอ นี่ ใส่ขอบให้มันด้วยครับ ลากไปครับนี่ จมูกครับ ผมก็ใส่แบบนี้ไปเลยครับ ขาเนี่ยใส่แบบนี้เข้าไปครับนี่ แล้วส่วนตัวเดี๋ยวตัวมันสีม่วงใช่ไหมครับ นี่ ผมว่ามันกินเส้นไปหน่อยครับ สีม่วงไปครับ นี่ ใส่ไปด้วยเลยครับ นี่ต่อไปส่วนต่อไปก็ ลูกกระตาครับ เดี๋ยว มาใส่ลูกกระตาด้วยครับ พี่น้อง ใส่ลูกกระตาไปด้วยครับ ดี ลูกกระตาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เหลือที่ใส่ตรงนี้ครับ อย่างเดียวครับที่ยังไม่ได้ใส่ครับ นี่ ใส่นี้ไปด้วยครับ นี่ ให้ ไปด้วยครับ นี่ ติดเข็มขัดไปด้วยครับ ใส่ จุดสีเหลืองเข้าไปครับนี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวครับดูภาพนี้นะครับกับภาพนี้นะครับ คุณคิดว่าลายเส้นแบบนี้เนี่ยครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมวาดลายเส้นใครมานะครับเป็นลายเส้นใครชอบคลิปนี้เนี่ยครับ อย่าลืม กดไลค์และ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย